Channel8 Thailand News
One for the Road Acoustic Blue การเดินทางและการกลับมาบินเดี่ยวของญามิน กว่า 10 ปีบนเส้นทางสายดนตรี ชื่อของญามินหรือภูวดล วีระเสถียรเป็นที่รู้จักในนามนักดนตรีบลูส์สัญชาติไทย ผู้มีลายเซ็นการเล่นกีตาร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การกลับมาครั้งนี้คืนสู่ความเรียบง่ายปราศจากการปรุงแต่ง เขาจึงหยิบกีตาร์อะคูสติกตัวโปรด แล้วร้อยเรียงบทเพลงที่เขาแต่งขึ้นเอง ผสมผสานท่วงทำนองอันเรียบง่าย แต่ทว่ามีเสน่ห์และยังคงกลิ่นอายของความเป็นบลูส์ต้นกำเนิดแห่งดนตรีทั้งมวล ภายใต้ชื่ออัลบั้ม One for the Road ภายในงานนั้นประกอบด้วยเวทีเสวนา โดยมีแจ็ค เจษฎา พัฒนถาบุตร โอ้-โอฬาร พรหมใจ ร่วมเสวนา พร้อมโชว์สุดพิเศษด้วยคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มอย่างเป็นทางการ
อัลบั้มที่ 5 ชื่อ One for the Road นะครับ เป็นอัลบั้มที่เป็นอะคูสติก เล่นผมเล่นคนเดียวเลย ไม่มีคนอื่นร่วมเล่นในอัลบั้มนี้ครับ ก็เป็นคนเดียวเป็นอะคูสติก เนื้อเพลงจริง ๆ แล้วผมก็พูดถึงเรื่องชีวิตทั่วๆไปที่ผมพบเจอครับเป็นประสบการณ์ชีวิตเพียงแต่ว่าสไตล์ผมเอาสไตล์ หลาย ๆ อย่างเข้าไปใส่ในเพลง มันก็ทำให้เพลงนั้นเกิดขึ้นมา แรงบันดาลใจเนี่ย ผมว่าผมเปลี่ยนจาก ความทุกโศกมาเป็นความสุข ที่ได้พูดถึงเพลงของผมได้พูดถึงเรื่องราวที่ผมสื่อออกไปในตัวเพลงครับ
อ๋อก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการผลิตให้เขานะฮะ ช่วยในการทำให้เขาเพราะว่าเราหาดนตรีที่มีความคิดสร้างสรรค์และวิธีการเล่นที่ เป็น เรียกว่า เป็นตัวของตัวเองอย่างมากเลย แล้วอัลบั้มชุดนี้ที่น่าตื่นเต้นคือเขาเล่นคนเดียว แต่ที่ผมบอกไว้ถ้าเขาเล่นคนเดียวเนี่ยเขาจะควบคุมทุกอย่างได้ ความรู้สึก อารมณ์วิธีการเล่นหรืออะไรก็ตาม มันจบออกมาเนี่ยเป็นจากตัวเขาเลย เทคนิคพิเศษคืออย่างนี้นะเนื่องจากเรามีประสบการณ์การทำงานพวกนี้มา 40 ปีละ ตั้งแต่ห้องอัดเลยทั้งหลายจนถึงการบันทึกการแสดงสด เราจะมีคอนเซปต์นะฮะทาง Great Easy Records ก็เหมือนที่มิ้นเขาบอก ทุกงานเพลงของเรา นักดนตรีต้องมีความพร้อม เราจะอัดสด บันทึกเหมือนบันทึกการแสดงสด ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการตัดแปะไม่มีการ overdub ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีการอัดแทรกอัดซ้อน เล่นไม่ดีเล่นใหม่ นี่คือเป็นเทคนิคที่เราอยากจะสร้าง เป็นคอนเซปต์ของใน Great Odyssey Record เองนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อให้ทุกคนที่ฟังเพลงจากศิลปินของ Great Odyssey Record รู้ว่าศิลปินพวกนี้คือตัวจริง สิ่งที่คุณเล่นน่ะ เขาไม่ได้มีอะไรโกงท่านผู้ฟัง จากฝีมือเขาล้วนๆเลย
ก็อันนี้เป็น เรื่องราวอันหนึ่งเขาเรียกบันทึก มุมมองด้านดนตรีของ ยามินนะครับมุมมอง แวด ในความรู้สึกแวดล้อม ที่เกี่ยวข้องกับเขา โดยการถ่ายทอดเป็นดนตรีผมว่าเป็นอัลบั้มที่น่าสนใจมากครับ เขาเรียกบันทึก มุมมองด้านดนตรีของยามินนะครับ สั้นๆน่าสนใจมากครับ
อัลบั้มนี้ก็ จริงทำด้วยใจทุกอัลบั้มนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความ อย่าเรียกว่าพิเศษเลยด้วยความที่ด้วยความตั้งใจของผมมันเป็นความฝันมันเป็นเรื่องราวในชีวิตมันเป็นการเดินทางมันเป็นอะไรทุกอย่างที่มันถึงเวลาที่มันจะต้องเกิดอัลบั้มนี้ขึ้นมาแล้วมันก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็ อยากให้ฟังครับว่ามันก็ ถ้าคิดว่าเรื่องไหนมันตรงใจคุณวิสุทธ์ก็เก็บเอาไว้ไปเป็นพลังชีวิตของคุณเพราะผมก็ทำด้วยพลังชีวิต ตอนนี้ต้องอันนี้ยังไม่ได้ลงในสตรีมมิ่งนะครับ ก็มีแผ่นเสียงที่กำลังจะผลิตขึ้นตอนนี้ก็เปิดให้จอง ได้ทาง Line Official ของ Great Odyssey